ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนครับพบกับพระอาจารย์ณัฐชัย โกวิทโรอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครับก็จะเป็นเรื่องที่ต่อจาก เรื่องที่แล้วนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครับนักเรียนก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเอง นะครับเมื่อสังคมของเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับตามสมัย นะครับ แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้อย่างไร นะครับ นะ การปฏิบัติตนเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับก็คือ ในเรื่องของความรุนแรงกับความ ยุติธรรม นะครับ นะซึ่งอาจารย์ได้พูดไปแล้วว่าชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น นะครับหรือเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลธรรม ต่างๆนะครับความยุติธรรม นะที่พึงจะเกิดกับ บุคคลต่างๆนะครับ นักเรียนครับสถานที่ใดก็ตามนะครับที่ไม่มีความยุติธรรม มักมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับบางทีคนเราก็มีความเห็นต่างกันนะครับ นะ ซึ่งมีความเห็นต่างกันว่ายุติธรรมหรือไม่ นำมาซึ่งความลำเอียงนะครับอันเป็นที่มาแห่งความยุติธรรมเราเรียกว่า อคติสี่ นะครับ อคติสี่นั้นมีอะไรบ้าง นะครับก็มีฉันทาคติ ฉันทาคติก็คือความลำเอียงเพราะความชอบ นะครับ มีโทสาคติความลำเอียงเพราะชัง โมหคติความลำเอียงเพราะหลงหรือความเขา นะครับภยาคติความลำเอียงเพราะกลัว นะครับนี่ก็คือเกิดจากความรุนแรงเกิดจาก ความยุติธรรม นะครับ ชอบอะไร นะครับชังอะไร หลงอะไรนะครับหรือความเขาความกลัวต่างๆเนี้ย นะครับมันอยู่จิตใจของเรานี่แหละ นะ ชอบนะครับชอบจนเกิน พอดีชังเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้เกินความพอดี นะครับ นะ ความลำเอียงเพราะหลงหลงมากนะครับหลงจนเกิดขาดสตินะครับจากนั้นก็เกิดความกลัวกลัวว่าสิ่งต่างๆนั้นมันจะมากระทบจิตใจเรา นะครับเราเรียกว่าคติสี่ นะครับ ต่อมาครับก็คือวุฒิธรรม4นะครับความรุนแรงบางครั้งเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้นะครับหรือความเข้าใจผิดซึ่งชาวพุทธที่ดีนะครับจะต้องหมั่นแสวงหาความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรง นะครับเราก็สามารถปฏิบัติได้4อย่างเหมือนกันนะครับวุฒิธรรม4นั่นเอง ทำอย่างไรบ้างนะครับสัตตปุริสสังเสวะ นะครับก็คือการเสวนาสัตบุรุษ นะครับ สัทธรรมมัสสวนะคือการฟังธรรม นะครับโยนิโสมนสิการนะครับการทำไว้ในใจโดยแยบคาย นะครับธรรมานุธรรมปฏิบัติ ปฏินะครับการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เราสามารถทำได้การสนทนากันกับผู้มีความรู้ นะครับการฟังธรรมตามโอกาส นะครับการคิดการกระทำการ ที่มันอยู่ในใจเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างแยบคาย นะครับไม่ให้มันเกินไป นะครับ จากนั้นเราก็หาเวลาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม นะครับตามสมควรที่เราจะทำได้ นะครับนั่นก็คือการ ชาวพุทธที่เราจะต้องแสวงหาความรู้จากสิ่งเหล่านี้ นะครับสนทนากับผู้มีความรู้ สนทนากับบัณฑิต นะครับฟังธรรมตามเทปตามวิดีโอตามวัด นะครับใช้ใจของเรา นะครับพิจารณานะครับ ปฏิบัติธรรมนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถจะทำได้นะครับแล้วเมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่าง สันติสุขนะครับอยู่อย่างสงบนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือพรหมวิหาร4กับสันติสุขนักเรียน นะ มนุษย์ทุกคนครับต้องมีพรหมวิหาร4นะครับ นะ ความรุนแรงบางครั้งเนี่ยเกิดจากการไม่มีน้ำใจครับนักเรียนหรือ ไม่มีความเป็นมิตรต่อกันนั่นเอง นะครับซึ่งหลัก ของพรหมวิหาร4เนี่ย นะครับก็คือธรรมประจำใจอันประเสริฐนักเรียนต้องมีพรหมวิหาร4ทุกคนนะครับ มีธรรมประจำใจอันประเสริฐนะครับเป็นหลักธรรมช่วยให้คนเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบ นะครับมีทั้งความรักมีความเอื้ออาทรต่อกันมีความเมตตาต่อกันมีความกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา นะครับ นักเรียนต้องมีความเมตตาเมตตาก็คืออะไรคือความรักใคร่ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น นะครับกรุณามีความสงสารคิดอยากช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ นะครับมุทิตาความยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุข อุเบกขาวางใจเป็นกลางเมื่อเห็นผู้อื่นทุกข์หรือสุข ไม่ยินดีไม่ยินร้าย เมตตา นะครับความรักใคร่ความปรารถนาให้ผู้อื่น นะครับก็คือความจริงใจที่มีให้กันนะครับรัก อะไร นะครับรักใคร่แบบไหนในทางพระพุทธศาสนานั่นคือการ ช่วยเหลือกัน นะครับความปรารถนาดีต่อกัน นะครับไม่ใส่ร้ายกัน นะนั่นคือความรักในทางพุทธศาสนาความเอื้ออาทรต่อกัน นะครับ มีความสงสารคิดอยากช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์เราเห็นคนอื่นเขาทุกข์นะครับเราก็คิดอยากจะช่วย เราก็ช่วยด้วยนะครับพยายามช่วย นะครับมีความยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุขเช่น เรามีเพื่อนนะครับไปเป็นดาราดังไปเป็นนักร้อง นะครับหรือไปเป็นอะไรก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น นักเรียนก็ พยายามที่จะยินดีนะครับอย่าไปอิจฉา นะครับอย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจ ถ้านักเรียนอิจฉา นะครับนักเรียนน้อยเนื้อต่ำใจนักเรียนไม่มีความสุขแน่ๆครับในชีวิตทั้งชีวิต นักเรียนเห็นใครได้ดีเห็นคนอื่นได้ดีนักเรียน ยินดีด้วย นะครับแล้วเราก็จะเป็นสุข เราก็จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนั่นเอง นะครับเมื่อเห็นใครก็ตามที่ นะ มีทุกข์มีสุข นะครับถ้าเราช่วยไม่ได้เราก็วางใจให้เป็นกลางครับ รับฟังได้ อะไรที่เราสามารถพอแก้ปัญหาได้ช่วยได้เราก็ช่วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอธิปไตยสามกับสันติสุขนะครับ การที่ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจจะทำอะไรลงไปนั้น นะครับอาจยึดหลักอธิปไตย3ซึ่งหมายถึงความเป็นใหญ่ นะครับภาวะที่ถือเอาเป็นใหญ่ ความเป็นอิสระจำแนกเป็น3อย่างนะครับ ปัจจุบันนี้ในสังคมเราเนี่ยนักเรียนก็จะรู้อยู่แล้วแหละ นะครับ ความเป็นใหญ่ ใหญ่มากจนไม่นึกถึงประชาชน นะครับพระอาจารย์พูดมากได้ในส่วนนี้ความเป็นใหญ่นะครับ นักเรียนมองดูในสังคมปัจจุบันนี้ความเป็นใหญ่ของเขาเป็นอย่างไร นะครับ อัตตาธิปไตยก็คือความมีตนเป็นใหญ่ นะครับต่อมาก็คือโลกาธิปไตยความมีโลกเป็นใหญ่ ธรรมาธิปไตยความมีธรรมเป็นใหญ่ นักเรียนคิดว่าในสังคมปัจจุบันนั้น เป็นอย่างไร นะครับผู้มีอำนาจ ในสังคมบ้านเมืองนั้น เขามีอธิปไตยอะไรบ้าง นะครับ อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตย การที่ทำให้สังคมนั้นมีความสุขได้นั้นนักเรียน เราต้องมีธรรมาธิปไตย นะครับก็คือการมีธรรมที่ยิ่งใหญ่มีธรรมอันประเสริฐ นะครับมองเห็นความเดือดร้อนของ ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ นะครับไม่ควรวางตนเป็นใหญ่ ไม่มีความโลภเป็นใหญ่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องบอกว่าผู้มีอำนาจเนี่ยทำอะไรต้องนึกถึงภาวะ ทั้งสามนี้นะครับ แต่หลักจริงๆแล้วนั่นคือต้องมีธรรมาธิปไตยนั่นคือมีธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือกุศลวิตกกับสันติสุขกุศลวิตกนั้นนะครับ การ นึกคิดในทางที่ดีงาม นะครับมีเหตุผลในการตริตรึกและนึกถึงเรื่องราวต่างๆ นะครับรู้เหตุผลแห่งความเสื่อมและ เหตุแห่งความเจริญนั่นเอง ผู้ที่นึกถึงแต่สิ่งที่ดีงามจะช่วยสังคมนั้นลดความรุนแรงลงได้ ซึ่งเราก็สามารถจำแนกออกเป็น3อย่างได้ครับนักเรียน นะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้หนึ่งก็คือเนคขมะวิตก นะครับก็คือความนึกคิด ปลอดจากกาม ความนึกคิดปลอดจากกาม ไม่คิดอกุศลเรื่องของกาม มีความตรีตรึกนึกที่จะนำกายและจิตใจของเราเนี่ยออกจากอำนาจของวัตถุกรรมและกิเลสกาม นะครับจนถึงที่ จะออกบวชเป็นนักบวชในศาสนา ครับดังนั้นเราต้องละตรงนี้นะครับไม่นึกถึงกิเลสต่างๆนะครับ ต่อมาครับก็คือ อพยาบาทวิตกนะครับความนึกคิดปลอดจากความพยาบาทนั่นเอง นักเรียนต้องไม่มีความพยาบาทต่อกันนะครับ มีความติตึกนึกทางในไม่ผูกโกรธ ไม่โกรธใคร นะครับไม่อาฆาตพยาบาทใคร ไม่เครียดแค้นใคร ตราบใดที่นักเรียนมีความพยาบาทมีความผูกอาฆาตแค้นนักเรียนก็ไม่มีความสุขครับนักเรียน เราจะต้องจมทุกข์กับความทุกข์ของเราเอง ถามว่านักเรียนโกรธใครเกลียดใครคนที่ถูกนักเรียนโกรธคนนักเรียนเกลียดนั้นเขามาเดือดร้อนกับนักเรียนไหมครับไม่นะนักเรียน เขาไม่ได้มาเดือดร้อนกับเราเลยเขาก็มีความสุขของเขา แล้วเราจะเอาชีวิตของเรานั้นไปจมปักอยู่กับความพยาบาทนั้นทำไม ใช่ไหมครับ ดังนั้นนักเรียนโกรธได้ นักเรียนต้องระงับความโกรธของนักเรียนเองได้ นะครับเราจึงจะ ปลอดจากความพยาบาทได้ ต่อมาครับก็คืออวิ ต่อมาคืออวิหิงสาวิตก อวิหิงสาวิตกก็คือความนึกคิดปลอดจากการเบียดเบียน นะครับ นึกในทางที่ไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายกัน นะครับ ไม่ อาฆาตแค้นกัน นะครับ ไม่เบียดเบียนกันไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ไม่ไปรังแกเพื่อนไม่ไปรังแกใคร นะครับเราจึงเรียกว่า ไม่เบียดเบียนนะครับ นะอวิหิงสาวิตกนั่นเองครับนักเรียน ต่อมาครับก็คือสังคหวัตถุกับสันติสุข สังคหวัตถุนะครับก็คือวิธีการสังเคราะห์ นะครับวิธีปฏิบัติเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจ ของคนอื่นนะครับที่ยังไม่เคยรักใคร่นับถือ นะครับหรือที่รักใคร่นับถืออยู่แล้วนะครับให้สนิทแนบแน่นขึ้นนะครับ สังคหวัตถุก็คือเทคนิคที่ ทำให้คนรัก นะครับหรือมนต์ผูกใจคนนั่นเอง นะครับมีทั้งหมด4ประการ นักเรียนอยากให้ใครมารักครับ นักเรียนอยากให้ใครมารัก เรามีคาถามนต์ผูกใจให้คนรักคนหลง เป็นมนต์ที่วิเศษที่สุดครับนักเรียน นักเรียนต้องมี นี่ครับคาถาที่1คือทานครับ นักเรียนท่องเลยครับทาน ไม่ใช่เอาของมาทานนะทานคืออะไร ทานก็คือการเสียสละ การให้การเสียสละการแบ่งปัน การช่วยเหลือกัน นะครับด้วยสิ่งของตลอดจนให้ความรู้ให้คำแนะนำคำสั่งสอนนี่คือการให้ คือการให้ทาน นะครับนักเรียนต้องรู้จักสละรู้จักการให้ อาจารย์เคยบอกอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย โอ้ไม่รู้จะใส่ชุดไหนดี ใช่ไหมครับ นักเรียนเคยคิดไหม ในสื่อสังคม Facebook เนี่ย เสื้อผ้าเต็มตู้เลยไม่รู้จะใส่ชุดไหนดี ใช่ไหมครับ นักเรียนครับลองเอาดูอย่างนี้ครับว่ามันเยอะนัก มันเยอะนักเราไปบริจาคครับ นะเหลือไว้สักชุด2ชุดนักเรียนมีตังค์ซื้อใหม่นักเรียนก็จะรู้แล้วครับว่านักเรียนจะใส่ชุดไหนดี ดังนั้นเอาชุดเก่าๆที่นักเรียนไม่อยากใส่แล้วเนี่ย นะครับไปบริจาคให้กับผู้อื่นผู้ยากไร้ต่อไปเห็นไหมครับนักเรียนก็จะ สำเร็จหนึ่งอย่างแล้วคือทานละ นะรู้จักการให้ละ ไม่ยึดติดกับสิ่งของแล้ว ต่อมาครับคาถาที่สองอยากให้คนรัก ปิยวาจาครับนักเรียน คือการกล่าวคำสุภาพคำไพเราะ อ่อนหวาน นะครับ สามัคคี นะให้เกิดไมตรีนะครับและความรักใคร่นับถือ การไม่พูดคำหยาบการไม่พูดส่อเสียด การไม่พูดแทะโลมการไม่พูดนินทา การไม่ว่าร้ายการไม่ใส่ร้าย นะครับนักเรียนทำได้ นะ ก็จะเป็นปิยวาจาที่ดี นะครับ นักเรียนพูดเพราะ พูดอ่อนหวานพูดอ่อนน้อม ใครเห็นใครก็ ชื่นชม เมื่อคนชื่นชมแล้วก็จะเกิดความรักใคร่นั่นเองนักเรียน ต่อมาครับก็คืออัตถจริยา อัตถจริยาก็คือการประพฤติ ประโยชน์ นะครับการช่วยเหลือกิจการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับและ สนับสนุนส่งเสริมทางศีลธรรมทางจริยธรรม นะครับนักเรียนต้องให้ เกิดประโยชน์กับสังคมด้วย นะครับทำอะไรก็ได้ให้สังคม เราอยู่ในสังคมเราอยู่ในหมู่บ้านไหนเราก็อะไรที่เราช่วยได้เราก็ต้องช่วย นะครับไม่ใช่นอนอยู่ในบ้านอย่างเดียว นะครับ มีกิจกรรมอะไรที่อยู่ในวัดในหมู่บ้าน นะครับเราช่วยได้เราก็ไปช่วย นะครับอย่าให้เขามาร้องขอเรา นะครับประพฤติตนให้อยู่ในศีลในธรรม นะครับ ต่อมาครับ คาถาสุดท้าย สมณตา นะครับสมณตตา ก็คือการเป็นผู้เสมอเป็นผู้ที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย นะครับความเป็นผู้มีตนเสมอ นะครับเสมอต้นเสมอปลาย นะครับวางตนให้เหมาะแก่ฐานะของตน นะครับ ในตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่านักเรียนพระอาจารย์บอกว่าให้เสมอต้นเสมอปลาย เราไปตีตัวเสมอท่านไม่ได้นะครับ เราต้องดูด้วยระยะอายุของเราเป็นอย่างไร เช่นครู เราจะวางตนลูกศิษย์กับครูอย่างไร เราอยู่ในฐานะอะไร อยู่บ้านเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า เราทำตัวอย่างไรเราจะเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่ดี ให้กับท่านได้อย่างไร นะครับ เราอยู่ในความ ไล่เรียงกันเราจะประพฤติตนอย่างไรในกับช่วงวัยเดียวกัน นะครับตราบใดที่นักเรียนทำตรงนี้ได้ นะครับ เราก็จะเป็นคนที่ น่ารัก คนที่ได้รับการชมเชย นะครับ ต่อมาครับก็คือสาราณียธรรมกับสันติสุข นะครับคืออะไรสาราณียธรรมคืออะไร คือธรรมหรือสิ่งที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน นะครับเป็นหลักการอยู่ร่วมกันที่มีจุดหมายเพื่อต้องการสอนให้คนนั้นสมัครสมานสามัคคีกันนักเรียน อยู่ด้วยกัน ต้องอยู่ด้วยกันแบบสามัคคี การช่วยเหลือกัน ซึ่งในทางพุทธศาสนาก็มี6ประการครับนักเรียน นะครับหนึ่งนักเรียนต้องมีเมตตากายกรรม เมตตากายกรรม การกระทำต่อกันด้วยความเมตตา นะครับนักเรียนต้องมีความเมตตาต่อกันมีความปราณีต่อกัน ต่อมาก็คือเมตตาวจีกรรม พูดต่อกันด้วยความเมตตา พูดจากันด้วยความไพเราะ พูดจาด้วยความปรารถนาดีต่อกัน นะครับต่อมาก็คือเมตตามโนกรรมการนึกถึงการคิดถึงด้วยความเมตตา คิดถึง นะครับ เป็นห่วง ว่าเป็นสบายดีไหม นะครับ นะคิดถึงด้วยความเมตตา นะครับไม่ใช่คิดถึงด้วยความ อาฆาตแค้น คิดถึงเพราะความพยาบาท ไม่ใช่นะครับคิดถึงด้วยความเมตตา นะ ต่อมาครับก็คือสาธารณ โภคี นะครับก็คือลาภผลที่ได้มาด้วยความชอบธรรมอะไรก็ตามที่เรียนได้มาด้วยความ สุจริต นะครับได้มาความชอบธรรมนั่นเอง นะได้เงินมาด้วยความ ชอบ ค้าขาย ขายของออนไลน์นะครับอาจารย์ก็เห็นอยู่นักเรียนหลายคน นะครับ รู้จักการหาเงิน มาใช้แบ่งเบาภาระนะครับ นะก็คือการขายของออนไลน์เนี่ยอาจารย์เห็นหลายคน นะครับ นะนั่นก็คือได้มาด้วยความชอบธรรมนั่นเอง ต่อมาครับคือ ศีลสามัญญตา นะครับก็คือการประพฤติเสมอกัน นะครับ คนทุกคนนั้นในวัยไหนก็ตาม ควรประพฤติ นะครับ ด้วยความเสมอกัน ด้วยความเคารพกันให้เกียรติกัน นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือทิฏฐิสามัญญตา ความเป็นผู้มีความประพฤติเสมอกัน นะครับ เหมือนกันมีความทิฏฐิก็คือ ความประพฤติที่ นะครับ ไม่คิดอกุศล นะครับนั่นเองนะทิฏฐิสามัญญตาคือ ละซึ่ง ทิฏฐินะครับความยึดมั่นถือมั่น นั่นเอง นะครับต้องไม่มีความยึดมั่นถือมั่น นะดังนั้นเราจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับนักเรียน ครับสำหรับชั่วโมงนี้ครับ นะเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนี่ย ที่อาจารย์บรรยายมาแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับเป็นหลักการง่ายๆเป็นหลักธรรมง่ายๆที่เราจะ ใช้ในสังคมปัจจุบันนี้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข นะครับ นะ เราก็ควรเอามาใช้ นะครับซึ่งเป็นหลักการง่ายๆไม่ ยากอะไรเลย นะครับเอาละครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้ครับ อาจารย์ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ